ความทรงจำวัยเด็กของคุณ
Off to Neverland!
Time for something sweet.
มีไว้ให้พวกเขาทำลาย
I'm gonna take you to Neverland.
Hello, Bambi.
หากใครแวะไปดูหนังในโรงช่วงนี้ เชื่อว่าร้อยทั้งร้อย ก็ต้องสะดุดตากับโปสเตอร์ของ BamBi The Reckoning หนังสยองขวัญกวางนรกกลายพันธุ์ที่ออกอาละวาดไล่สังหารผู้คนอย่างอำมหิต และใช่ครับ นี่คือแบมบี้ ตัวเดียวกับที่เราเคยโตมาพร้อมรอยยิ้มในวัยเด็ก ถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ แล้วประติดประต่อใหม่ ให้กลายเป็นภาพฝันร้าย เลือดสาด และบิดเบี้ยว จนคุณมองนิทานวัยเด็กไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
Plan is to draw it out of the shadows.
หนังเรื่องที่ สี่ ในจักรวาลวัยเด็กอันบิดเบี้ยว The Twisted Childhood Universe จักรวาลหนังสยองขวัญทุนต่ำ สร้างสรรค์โดย Rhys Frake-Waterfield นักทำหนังนอกกระแสชาวอังกฤษ แห่ง ITN Studios ที่พกลูกบ้ามาเกินร้อย ดัดแปลงนิทานสำหรับคุณหนู ให้กลายเป็นหนังสยองขวัญชวนฝันร้าย
A lot of these fairy tales, they had quite dark origins anyway. You know, if you did just make, do a dark version of like Hansel and Gretel or some of these other ones, that's already been done a lot of the times, but we're trying to take, keep it dark, keep it horror, but change and flip everything.
โดยผลงานเปิดจักรวาล และสร้างชื่อให้กับทีมทีมนี้ หนีไม่พ้นหนังโหดเห็นหมี Winnie the Pooh Blood and Honey ทำลายภาพจำของน้องหมีชุดแดงใจดี ทุบตีจนกลายเป็นฆาตกรวิปริตใจดำ ออกล่าล้างแค้นอดีตเพื่อนรัก อย่างคริสโตเฟอร์โรบิน ที่ทอดทิ้งมันและพิกเลตต้องอดตายอยู่ในป่าร้อยเอเคอร์ ถึงขนาดที่ต้องกินอียอเพื่อประทังชีวิต และปล่อยให้สัญชาตญาณดิบครอบงำจิตใจจนกลายเป็นสัตว์นักล่าเต็มตัว จุดเริ่มต้นของการดัดแปลงสุดพิสดารนี้ เริ่มต้นขึ้นในวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อผลงานวรรณกรรมจำนวนมหาศาล รวมถึงนิทานวินนี่เดอะพูของ เอ เอ มิล ที่ตีพิมพ์ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ได้หมดอายุลิขสิทธิ์ และเข้าสู่สถานะสาธารณสมบัติ หรือ Public Domain หลังอยู่ภายใต้การคุ้มครองมานานกว่า เก้าสิบห้า ปี เปิดโอกาสให้ใคร ไม่ว่าจะหน้าไหน สามารถหยิบเรื่องราวสุดคลาสสิกมาใช้งานได้ตามใจ โดยไม่ต้องขออนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์เดิม
Why are you doing this? We used to be friends. What?
ซึ่งในเคสนี้คือยักษ์ใหญ่อย่างวอลต์ดิสนีย์ พวกเขาสามารถทำอะไรก็ได้ ตราบใดที่ไม่มีการใช้ดีไซน์เดียวกัน นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไม Blood and Honey ถึงต้อง redesign ตัวละครใหม่ ให้ห่างไกลจากเวอร์ชันของดิสนีย์ให้มากที่สุด จากหมีขี้เศร้าใจดี สู่ฆาตกรเลือดเย็น ฉีกเสื้อสีแดง โยนโถน้ำผึ้งทิ้ง เปลี่ยนมาใส่เสื้อลายสกอต และแบกขวานหั่นชาวบ้านแทน ต่อให้ไม่เล่า คุณก็น่าจะเดาออกว่า Blood and Honey ถูกนักวิจารณ์สับเละ เช่นเดียวกับคุณภาพของหนังแบบตามมีตามเกิด สมกับทุนสร้างที่ต่ำเตี้ยเรี่ยดิน เพียงหนึ่งแสนเหรียญ แต่โดยลูกบ้าเกินร้อย และกระแสในโลกออนไลน์ที่แรงเกินคาด จนกลายเป็นไวรัลออกข่าวทั่วบ้านทั่วเมือง Blood and Honey กว่ารายได้ทั่วโลกกว่าเจ็ดล้านเจ็ดแสนเหรียญ พลิกชีวิตคนทำหนังอินดี้ให้กลายเป็นหัวแถววงการหาญมาดูบี และสานต่อความสำเร็จด้วยหนังภาคต่ออย่าง Winnie the Pooh Blood and Honey ทู ที่อัพทุนสร้างขึ้นมาเป็น ห้าแสนเหรียญ ผลลัพธ์ที่ได้คืองานที่เนียบขึ้น แถมหนังก็ยังสนุกขึ้น และยังกวาดรายได้เข้ากระเป๋ามาอีกเจ็ดล้านหกแสนเหรียญ แน่นอนว่าได้ดีแบบนี้ ใครจะหยุดก็โง่แล้ว ปี สองพันยี่สิบห้า The Twisted Childhood Universe หรือที่แฟนๆเรียกแบบติดตลกว่า Poohniverse เตรียมขยายจักรวาลสุดเพี้ยน ให้เสียวขึ้นเป็นอีกเท่าตัว หยิบอีกสองตัวละครดังขวัญใจคุณหนู มาทำหนังโหดร่วมจักรวาล ทั้ง Peter Pan's Neverland Nightmare ที่เปลี่ยนปีเตอร์แพนให้กลายเป็นไอวิปริตลักพาตัวเด็ก โดยมีเวนดี้ออกไล่ล่าสืบหาความจริง
Who wants to come to Neverland with me? Hmm?
ส่วนอีกเรื่องคือไฮไลท์ของเราในเดือนนี้กับ BamBi The Reckoning ผลงานจากทีมสร้างตัวแสบเจ้าเก่าเจ้าเดิม หยิบตำนานนิทานสุดคลาสสิกของเฟลิกซ์ เซาเทนอย่าง BamBi A Life in the Woods มาบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวให้กลายเป็นความเสียวสยองแบบไม่เกรงใจใคร จะเป็นอย่างไร ถ้าแบมบี้ตัวน้อย ได้โอกาสล้างแค้นไอ้สารเลวที่ยิงแม่ของเขา แถมซ้ำร้าย น้องยังหลงไปดื่มสารเคมีปริศนา ที่เปลี่ยนให้มันกลายพันธุ์เป็นอสูรกายฟันแหลม แถมยังกระหายเลือด ไล่ขวิดขย้ำทุกชีวิตที่ขวางหน้า แล้วบังเอิญว่าหนึ่งในนั้น ดันเป็นสองแม่ลูกดวงกุด อย่างซาน่าและเบนจี ที่กำลังนั่งแท็กซี่ผ่านป่า แต่ทว่าดันถูกแบมบี้โจมตี หนังจะพาผู้ชมไปลุ้นกับการเอาชีวิตรอดของสองแม่ลูก และการไล่ล่าของเหล่าพรานป่า ที่หวังจะปิดชีพกวางนรกในตำนาน แต่สุดท้ายกลับทำให้เรื่องบานปลาย ชิบหายกันยิ่งกว่าเดิม ตามสูตรเดิมจาก Blood and Honey ทีมงาน ITN Studio แค่รอให้ต้นฉบับนิทานของเฟลิกซ์ เซาแทนหมดอายุลิขสิทธิ์ และเข้าสู่สถานะ Public Domain ก่อนจะเล่นสนุก โดยไม่ต้องแยแสดิสนีย์ที่เคยสร้างภาพจำให้แบมบี้ เป็นลูกกวางตาใสขายของที่ระลึกได้ แต่ในทางกฎหมาย พวกเขาก็มีสิทธิ์จะทำให้แบมบี้กลายเป็นกวางนรกกลายพันธุ์ไล่กินเนื้อคนได้เช่นกัน BamBi: The Reckoning สี่ กันยายน ในโรงภาพยนตร์ เริ่มดูวันนี้ไม่เสียเปล่า เพราะทีมสร้างนี้เขาเตรียมมีหนังเด็ดมาอีกสองเรื่อง ทั้ง Pinocchio Unstrung ตุ๊กตาขี้จุ๊สุดเพี้ยน เตรียมเอาจมูกเสียบคอ และอันนี้ทีเด็ด Poohniverse Monster Assemble หนังรวมทีมฆาตกรและอสูรกาย ที่จะยำวัยเด็กของคุณให้แหลกแบบไม่เหลือซาก <laughs> เอาเข้าไป ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณอยากเห็นนิทานไทยเรื่องไหน ถูกเอามายำใหญ่ให้บิดเบี้ยว ถ้าคุณรักหนังสยอง ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just Do It พิมพ์จะลิดภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย